คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต อยากมั่งคั่งร่ำรวย อยากมีชีวิตที่ดี อยากมีชีวิตที่ก้าวหน้า แต่คุณรู้ไหม จากการสำรวจของประชากรโลกแล้วอะมีเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือคนประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ คือ ไม่ประสบความสำเร็จ ฟังแล้วน่าตกใจใช่ไหม แล้วคุณรู้ไหมว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำไมเขาถึงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะว่าเขามีความคิด เป็นคนชอบดูถูกตัวเอง คนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต คือคนที่ชอบดูถูกตัวเอง เข้าใจคำว่าดูถูกตัวเองใช่ไหมคะ แต่ยกตัวอย่างนะ ฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่รวย ต้นทุนชีวิตฉันไม่เท่าคนอื่น ฉันไม่มีโอกาส เหตุผลต่างๆเหล่านี้ ข้ออ้างต่างๆเหล่านี้ มันคือความเชื่อของเขา ที่เขาเชื่ออย่างนั้น มันถึงทำให้เขาเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต มันถึงทำให้เขาไม่มีชีวิตที่ก้าวหน้า ร่ำรวยไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเชื่อ คุณเชื่อจากหัวใจ คิดด้วยสมอง แล้วก็พูดออกมา ว่า ฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่มีโอกาส ฉันไม่มีต้นทุน นั่นหมายความว่า คุณจะหยุดทุกอย่างไว้ที่คำว่าไม่เก่ง แล้วชีวิตคุณก็จะอยู่แค่นั้น มันจะย่ำอยู่กับที่ หรืออาจจะถอยหลังด้วยซ้ำไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณไม่เก่ง คุณก็จะไม่เรียนรู้อะไร คุณจะไม่พัฒนาอะไร คุณจะไม่หาอะไรมา support เลย แต่คุณจะหาสิ่งที่ support ความเชื่อคุณเท่านั้นน่ะ นั่นแหละคือเหตุผลที่คุณถึงไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่คุณเชื่อ เชื่อจากหัวใจเลยนะ เชื่อแล้วก็คิดแล้วก็พูดออกมา ว่าฉันเก่ง ฉันเก่ง ฉันเก่ง ฉันทำได้ ไม่มีอะไรที่คนอย่างฉันทำไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเชื่อแล้วคุณพูดกับตัวเองอยู่อย่างนี้นะ และถ้าเกิดวันนี้ใครที่กำลังดูถูกตัวเองอยู่นะคะ เลิกดูถูกตัวเองนะ เปลี่ยนความคิดตัวเอง เปลี่ยน mindset ตัวเอง บอกตัวเองทุกวัน ฉันเก่ง ฉันทำได้ ไม่ว่าวันนี้นะ คุณอยากเป็นอะไร อยากประสบความสำเร็จในชีวิตเรื่องอะไร อยากร่ำรวยมั่งคั่งแค่ไหน จงบอกกับตัวเองอย่างนั้น คุณจำไว้อย่างหนึ่งนะคะ คำพูดคนเราอ่ะ มันเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มาก พูดแบบไหน คุณจะได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นอยากได้แบบไหน ก็ให้พูดแบบนั้นเช่นกัน คุณลองเอาไปคิดพิจารณาดูนะคะ ว่าสิ่งที่แต้มพูดวันนี้ มันจริงไม่จริง คุณยังไม่ต้องเชื่อแต้มก็ได้นะ แต้มก็ไม่ได้เชื่อทุกอย่าง แต่แต้มเชื่อ เพราะการพิสูจน์ด้วยตัวเอง จากที่แต้มชีวิตติดลบด้วยซ้ำ แล้วเป็นเจ้าของบริษัท ที่มีทรัพย์สินมูลค่า ห้า ล้านได้ภายใน สอง ปี เพราะแต้มเชื่อแบบนี้ว่าแต้มเก่ง และคุณก็สามารถเป็นอย่างแต้มได้ แล้ววันนี้แต้มก็อยากให้ทุกคน กลับไปบอกกับตัวเอง ฉันเก่ง ฉันทำได้ ฉันรวย ฉันมีความสุข แล้วมันจะเป็นอย่างที่คุณพูดถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ แต้มฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ มันจะได้แบบมีกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ